อย่าฟ้าวไป สิไปไส ไปไสแล้วน้อเรือกู โอ้บิวเอากูตายแน่นอน ห่ามึงเอ้ยกูตื่นหมดบักห่ามึงเอ้ย
สบายดีบ่บักหำล่ะ เรืองามดีแท้น้อ เอาบ่ล่ะเดี๋ยวคืนให้
อยากได้อยู่ครับ แต่ว่ามันเอาบ่ได้ครับ
คนอย่างหำน่ะ มีหมู่หลายแน่นอน
มีสามคนครับ แต่ว่าผมสนิทกับพี่ชายมาก
แล้วอยู่ไสล่ะ
เอ่อ อยู่บนเตียงครับ เพิ่นป่วยครับ
ลุงซอยได้อยู่เดะ เอาลูกโป่งไปให้ก็หายแล้ว บักหำอยากได้ลูกโป่งบ่
พ่อแม่บอกว่าอย่ารับของจากคนแปลกหน้าเด้อครับพ่อลุง
พ่อลุงชื่อปลาดุกเด้อ เป็นตัวตลกเต้นรำ <laughs> แม่นแล้ว พ่อลุงชื่อปลาดุกแม่นแล้ว พ่อลุงบ่แม่นผู้แปลกคนแปลกหน้าแล้วเด้อ แม่นบ่ พ่อลุงบ่แม่นคนแปลกหน้าแล้วแม่นบ่ล่ะ
โอ้ย ฝนมาตกหาพ่อหาแม่อิหยังตอนนี้ โอ้ ผ้าก็บ่ได้ตากซ้ำ โอ้ย ฝนก็ดันมาตก โอ้ย กูละสูนสูน โอ้ย เป็นตาเมื่อย อะ เอ้า จอจี้บ่แม่นบ่น่ะ เอ้อ ไปเล่นจั่งซั้น หาแม่งแต่กูหนาว กูเข้าแล้ว โอ้ บ่สนแม่งดอก แล้วพ่อลุงคือตกไปได้ครับผม
โอ้ พ่อลุงถูกลมพัดมาตกท่อ พ่อลุงเลยเป็นจั่งซี้ แล้วสายน้ำมันก็พัดของกินต่างต่างมาให้ด้วย
อืม เป็นตาแซ่บแท้น้อ
และอีกอย่างมีของแซ่บแซ่บหลายอย่างเลย เอ้อ นึกออกบ่
ข้าวโพดคั่วบ่ครับ
แม่นแล้วบักหล่า แซ่บบักคักเดะ
อุ้ย
แม่นมันแซ่บ มันแซ่บ มันแซ่บบักคัก บักคัก บักคัก บักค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 ัก ฮิฮิฮิคักคัก มันแซ่บ มันแซ่บบักคัก <laughs>
เอ่อ ผมต้องไปแล้วเด้อครับพ่อลุง
แล้วบ่เอาเรือก่อนบ่บักหำ บักหำเฮ็ดเรือหายบ่ได้ดอก บักวิวเอามึงตายแน่นอน <laughs> บ่เป็นหยังเอาไปโลด บ่ว่าหยังดอก เอาไปโลด
กูสิเอาดีบ่วะ อืม กูก็อยากได้คือกันนะ อะ เอาจั่งใดล่ะกูทีนี้ เอ้อ เอาจั่งซี้ละกัน เออ เอ้า กวนตีนกูอีกบักห่ามึงเอ้ย โอ้ย เอ้อ เอาให้กูดีดีก็บ่ได้ โอ้ย กูต้องก้มอีกแม่มึงเอ้ย ช่วยกูแหน่ โอ้ กูเจ็บ โอ้ย
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อาจเสียงอาจจะเพี้ยนเพี้ยนเปลี่ยนไปบ้างนะครับ เพราะว่าผมตื่นมาประมาณเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะครับ ผมนอนไม่หลับผมเลยมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better.